สวัสดีครับ ผมปอนครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา สาม คนอีกครั้งนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น Reaction กับ Official Trailer กับซีรีส์เรื่องใหม่ที่กำลังจะ on air แล้วนะผมกับเรื่องที่มีชื่อว่า DogBro หมาน้อง The Series เออก็เป็นเรื่องของค่าย
อ่าฮะ
MentMentTV หรือว่าช่องเม้นก่อนเข้านอนเนาะที่เรารู้จักกันดีเนาะนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้ดูตัวเอ่อดูตัว pilot ไปเนาะน่ารักมาก
น่ารักมาก
เนาะแล้วนี้เขาปล่อยเป็นตัว trailer มาแล้วเนาะนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูห้องกันผม Reaction ของตัว Official Trailer กับซีรีส์เรื่อง DogBro หมาน้อง The Series นะครับ
ผมชื่อมีนครับ ส่วนนี่คุณนิรันดร์สุนัขที่หนีน้ำท่วมเข้ามาอยู่บ้านผมเมื่อปีก่อน
หนีน้ำท่วม
จากบ้านของผมที่ดูน่าเบื่อก็ดูสดใสขึ้นมาเมื่อมีหมาเข้ามาอยู่ในบ้าน
คุณนิรันดร์
จนกระทั่งแม่ของผมส่งลูกชายเพื่อนสนิทให้มาอยู่บ้านเดียวกันกับผม
MentMentTV
และผมเป็นคนที่ห่วงหมาสุดๆ รับรองไม่ยอมให้ใครมาอยู่บ้านด้วยแน่นอน
อุ้ย
โอ้
ผมมาเอาของเล่นให้คุณนิรันดร์นะครับ ไม่ต้องมาอ้างคุณนิรันดร์เลย ห้องนี้ถ้าไม่อนุญาตก็ห้ามเข้า
ยังไงก็ต้องทำให้แยกไปให้ได้
ไล่บาเด็ก
กันไล่มาดิ
และนี่คือกฎการอยู่ร่วมกันของเราสองคน
<laughs>
เอามือบีบด้วย ครับ นี่น้อง
เฮ้ย
สวัสดีครับ ผม
มาเฝ้ารอย
อยู่วิศวะปีหนึ่งเจ้า
ไหนมึงบอกให้ช่วยรับน้องไง
นี่มันต้อนรับกันชัด
น้องเขาน่ารักอะไทยหมาเด็กสุดๆเลยอะ
เออ
นี่กูมาแล้ว
แชมป์ครับ เมื่อคืนนะพี่มีนเขาเมามากเลย เขาบอกผมด้วยนะว่าหน้าผมเหมือนหมา
เฮ้ยแต่เคยได้ยินว่า
เอ้า
อุ๊ย
น้องมีนเขา
คุณครูเหรอ
คุณครูอะไรนะ
ไม่รู้ว่าเขาจะชอบ
เออคุณครูอะไรนะในในเรื่องนั้นอะ
ระวังโดนหมาตบ
พี่มีนครับพี่มีนครับ พี่มีนให้ตนอยู่ด้วยกันได้ไหมอ่ะ เวลาน้ำอาหารหมดอ่ะนิรันดร์หิวอ่ะ พี่มีนกลับบ้านช้า
ผมขอโทษนะครับที่ไม่ได้ขอใช้ห้องครัวก่อน
แต่ทำไมยิ่งนานไป ก็เหมือนบ้านหลังนี้ มันจะขาดไอเด็กนี่ไปไม่ได้เลยนะ
สีสันไง
เอ้ยบน
เติม
มึงเคยมองว่าผู้ชายด้วยกันหล่อปะวะ
ก็มีบ้าง เวลาได้อยู่ใกล้คนหล่อๆสวยๆอะสมองมันก็จะหลั่งสารโดปามีนออกมา มันก็จะทำให้มึงรู้สึกดีไง อย่างน้อยวันเนี้ยผมก็ห้องพี่มีนได้ผมไม่ต้องขออนุญาต แล้วผมก็ไม่ได้โดนถีบด้วย
และคนหน้าเบื่อๆแบบผมที่หัวใจไม่เคยเต้นแรงกับใคร ทำไมจู่ๆถึงเต้นแรงขึ้นมาได้นะ
หน้าขาวๆแบบเนี้ยมันเป็นแผลเป็นง่ายด้วยใช่ไหมครับ พี่มีนครับ
เออหมาเด็กของจริง
ตั้งใจเรียนนะครับ พี่มีนครับ อย่าลืมทานข้าวด้วยนะครับ พี่มีนครับ ตั้งใจทำงานนะครับ
แค่เจอพี่มีนครับก็ตายละ
เติม
เติมหมา
หรือว่ามันจะเป็นเพราะไอ้น้องนี่
พี่ก็ไปไม่เป็นไร Yeah yeah
เป็นไงครับหัวใจผมเต้นแรงไหมครับ
ตอนนี้อยากคุยกับหนูทั้งวัน
เต้นแรงมากเลย
หมาเด็กมันลุกจริงเว้ย
เคยคิดว่าโลกมันน่าเบื่อแต่พอมีกันโลกมันเหมือนจะเหลือ
มองแวบเดียวก็รู้ว่าพี่อะชอบพี่มีน
ผมไม่ทันตั้งตัวแต่แบบนี้ที่ไรหัวใจมันมัวมัว
วันหลังพี่อย่าทำแบบนี้กับใครนะครับ ถ้าเขาไม่ชอบขึ้นมาล่ะ
พี่ไม่อยากรออีกแล้วอะซัน วันนี้พี่เจอซันคิดแก้วใหม่ของพี่แล้ว พี่ไม่อยากรอแล้วอะ
เด็กคนเนี้ยมันก็วิ่งตามความรักของมัน แล้วคนที่มันรักอ่ะก็คือพี่
เรื่องราวโรแมนติก dramedy ของผมกับหมาน้อง
ดอกไม่ดี
ครับ
เฮ้ย คุ้นๆนะตัวนี้
เออเออ
พร้อมรอยยิ้มสดใสทำใจแทบลายที่หัวใจไม่รู้จะห้ามยังไง
มาเลี้ยงน้องไปพร้อมกัน
สิพี่เด็กมามันดีอย่างนี้เอง
เลี้
ยงน้องไหนอะ
เออเลี้ยงน้องไหน เฮ้ย
DogBro หมาน้องเดอะซีรีส์เริ่มตอนแรก ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ทุกวันอาทิตย์ เวลา สองทุ่มตรง รับชม อี พี หนึ่ง พร้อมกันบน YouTube เม้นก่อนเข้านอน
โอ้โห
เออเป็น feeling แบบน่ารักน่ารัก
สรุปช่วยกันเลี้ยงน้องหมาหรือน้องไหน
น้องไหน <laughs> ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าดูจากตัวอย่างก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครที่ชื่อว่ามีนเนาะเขาก็แบบว่าชอบแบบสันโดษอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้ แล้วก็วันหนึ่งก็แบบมีน้องหมาชื่อว่าคุณนิรันดร์
นิรันดร์มา
เขาหนีน้ำท่วมเข้ามาเขาก็เลยแบบว่ารับเลี้ยงไว้แล้วก็แบบมาอยู่ด้วยกัน
เพื่อนเนาะ
แล้วก็อยู่ดีๆมาวันหนึ่งก็มีตัวละครหนึ่งเข้ามาคือชื่อว่าตุล
ก็คือเป็นเพื่อนแม่
เป็นลูก แม่เออคือเหมือนเขาฝากแบบมาอยู่ด้วยกันที่เชียงใหม่อะไรอย่างนี้ก็เลยจากคนที่แบบชอบอยู่คนเดียวเมื่อมีคนเข้ามามันก็แบบ
มันก็วุ่นวาย
มันรู้สึกว่าไม่อยากให้แบบมายุ่งวุ่นวายกับเราเราอยู่คนเดียวมาตลอด
ใช่แต่ว่าแบบด้วยนิสัยของตัวตัวละครตุลนะเขาเป็นคนแบบว่าเข้าหา
อยากเข้าหา
อยากคุยด้วยแบบไทยหมาเด็กอะไรอย่างงี้พออยู่ไปเรื่อยๆปุ๊บมันก็เกิดความแบบ
โดนตกอ่ะ
โดนตก
ตกแล้วก็ความเคยชินอะไรอย่าง
เออเขาก็เหมือนแบบมาเติมในสิ่งที่เราอาจจะขาดหายไปบ้างอะไรอย่างงี้
ใช่แบบมาเติมเต็มซึ่งกันและกันอะไรอย่างงี้เนาะก็ถือว่าในเรื่องรักมากแล้วก็มีตัวละครอื่นอีกเยอะแยะมากมาย
ใช่
คิดว่าแบบโหความสนุกน่าจะแบบรออยู่เพียบโดยเฉพาะคุณนิรันดร์นี่นะ
น่ารักมาก
น่ารักมากจริงๆ
กับคุณหอยหวานเหรอ ซูชิ
ซูชิเรื่องอะไรหอยหวานเหรอจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะต้องรอดูในในตัวเต็มเนาะนะครับซึ่งตอนแรกอ่ะ อี พี แรกเขาก็จะมาแล้วนะผมก็เริ่มตอนแรกก็จะเป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมของเวลา สองทุ่มทางช่อง YouTube เมนก่อนเข้านอนเนี่ยก็อย่าลืมไปรับชมกันนอนนะครับผมโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ Reaction กับ Official Trailer กับซีรีส์ DogBro หมาน้อง The Series นะผมก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ฝากให้ IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ทั้งสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอใหม่ทีนึงกับ Reaction ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ